เราจะสนทนากับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยอดีตประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยสวัสดีครับคุณหญิงครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหญิงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณสรยุทธคุณไบร์ทค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
ยังยังอยู่อุดรหรือเปล่าฮะ
เพิ่งกลับค่ะ
อ๋อค่ะ
อ๋อกลับมาแล้วนะฮะ เอาเป็นยังไงมายังไงตอนนี้กลายเป็นว่าอีกฝากฝั่งหนึ่งบอกว่านี่เป็นเป็นเรื่องเท็จไม่จริงเพราะเป็นเรื่องของสสรที่จะเกี่ยวข้องกับการร่างรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
เอาคุณหญิงเป็นยังไงฮะ
เอ่อดิฉันได้พูดชัดเจนนะคะ
ครับ
ว่ามีสมาชิกในพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ยังไปมาหาสู่กันอยู่ใน ฐานะคบกันเป็นเพื่อนกันมานาน
อืม
ก็เล่าให้ฟัง
อืม
ดิฉันก็เพียงแต่ว่าเล่าให้ฟังว่าคือในรายการมีการถามว่าจะจัดการกับพรรคก้าวไกลอย่างไรจะถูกยุบไหมจะทำอะไรอีก
ครับ อืม ครับ
ก็บอกมันก็อาจจะมีประเด็นพวกนี้เพราะก็ได้ยิน
ครับ อืม
ความคิด
ครับ
ที่ ที่พูดขึ้นมานะคะคือเรื่องแผนของการแก้รัฐธรรมนูญเพื่อลดจำนวนหรือเลิกระบบปาร์ตี้ลิสต์
อืม ครับ อืม
ในการเลือกตั้งครั้งหน้า
ครับ
นะคะ ซึ่งก็
อืม
นั่นแหละที่จริงๆก็ไม่ได้พูดกับดิฉันคนเดียวก็พูดกับคนอื่นด้วย
อืม อืม
จะจริงหรือเท็จ จะเลอะเทอะหรือไม่ต้องไปถามนายกกับคนในพรรค
อืม
เพื่อไทยเองเพราะว่าเป็นคนออกมาพูดนะคะ
อืม อืม
และในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็เคยแก้รัฐธรรมนูญจากบัตรใบเดียวเป็นบัตรสองใบลดจำนวนสสหนึ่งร้อยห้าสิบ
อืม
ปาร์ตี้ลิสต์นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบหรือร้อยหนึ่ง
อืม
ก็ก็ก็ทำกันมาแล้วนะคะ
อืมอืม
เราก็ไม่ทราบหรอกดิฉันก็พูดย้ำในรายการว่า นี่คือเรื่องที่เขาบอกเล่ามานะ
อืม
แต่จะจริงเท็จไม่ทราบนะคะ
อืมอืมอืม
รวมทั้งการกระทำของ
ครับ
นายกเศรษฐารัฐบาลนี้ที่ผ่านมาเนี่ยก็ล้วนแต่
ครับ
จริงๆแล้วก็พูดเอ่อ
อืม
เท็จแล้วก็แบบเลอะเทอะแทบจะทุกเรื่องนะคะ
อืม
ก่อนเลือกตั้งพูดอย่างหลังเลือกตั้งพูดอย่าง
อืม
นะแล้วก็อ้างว่าเป็น เรื่องเอาเทคนิคการหาเสียงเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งมันเป็นเรื่องเลอะเทอะที่สุดในการเมืองไทยนะคะเช่นไม่จับมือกับสามปอรังเกียจเผด็จการแล้วก็ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล
อืม อืม อืม
เป็นรัฐบาลจะลดค่าไฟทันที เป็นรัฐบาลจะแจกดิจิทัลวอลเล็ตทันที
อืม ครับ
โดยไม่กู้สักบาทสุดท้ายต้องกู้ทุกบาทนะคะ
อืม
แล้วก็เอาคนที่ตัวเองเคยบอกว่าไร้ยางอายมาเป็นที่ปรึกษาอีกสารพัดเรื่อง
อืม อืม
อันนี้ต้องกลับไปถาม ทาง ผู้ที่ออกมาตอบโต้เองเพราะดิฉันไม่ได้กล่าวหาเพียงแต่ว่าในรายการเนี่ยบริบทในรายการถามว่า
อืม
จะจัดการยังไงกับก้าวไกล
อืม
ก็ดิฉันคิดว่าไม่ยุบพรรคนะแต่อาจเรื่องตัดสิทธิสสเนี่ยอาจจะมีนะเรื่องอีกคดีหนึ่งคดีสี่สิบแล้วก็ มีคนมาเล่าให้ฟัง
อืม
ว่า เขามีแนวคิดกันพูดกัน
อืม
ว่าอาจจะลดปาร์ตี้ลิสต์หรือว่าจะจะตัดทิ้งอะไรเงี้ยตัดปาร์ตี้ลิสต์ทิ้ง
อืม อืม
ดิฉันก็ยังบอกว่าเออเอางั้นกันเลยเหรอ
อืม
นะคะซึ่งก็ไม่ใช่ดิฉันคนเดียวมี
ครับ
มีคนฟังอยู่หลายคน
อืม
ก็มาเล่าให้ฟังเท่านั้นเองดังนั้นเนี่ย เอ่อ เอ่อที่จริงแน่ๆคือมีคนพูดให้เราฟัง
อืม อืม
แล้วส่วนจะเท็จหรือจะเลอะเทอะต้องไปถามกันเองในพรรค
รอดู อืม
เพื่อไทย
อืม
นะคะ
ครับคุณหญิงคงบอกบอกไม่ได้ใช่ไหมใครเป็นคนบอก
บอกเขาคงตายนะคะ
อืม เป็นคนที่อ่าเป็นคนที่มีบทบาทพอสมควรไหมหรือว่าหรือว่าลำดับ หลังหน่อย
ก็เคยมีบทบาทแต่ว่าตอนนี้อาจจะยัง ตอนนี้ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงภายในค่ะ
อืม
เยอะนะคะก็ไม่ทราบว่ามีบทบาทแค่ไหน
อืมอืมอืม
ค่ะ ค่ะแต่ว่าไม่ได้ดำรงตำแหน่งในรัฐบาล
ครับ ถึงแม้อีกฝั่งหนึ่งอย่างคุณชูศักดิ์เขาบอกว่าเขาจะทำเป็นสสรไปร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับยกเว้นหมวดหนึ่งหมวดสอง มันไปกำหนดอย่างนั้นไม่ได้เพราะเป็นเรื่องสสร
<laughs> ก็อันนั้น เรา
อืม
มันก็เคยเกิดอะไรที่ที่มัน จัดการชักนำอะไรต่างๆได้ในการแก้รัฐธรรมนูญนะคะ
ครับ
ถูกต้องเลยที่คุณชูศักดิ์บอกว่าเป็นเรื่องของสสรแต่สสรจะมาอย่างไง
อืม ครับ
เรายังไม่ทราบ
อืม
เรา เราไม่ได้ไปกล่าวหาเลยนะคะ
อืม
เพียงแต่บอกว่ามันเป็นเรื่องที่มีคนพูดมาว่ามีการพูดกัน แบบนี้มีแผนงาน
อืม
มีความคิดแบบนี้แล้วกัน
อืมอืม
อาจจะยังไม่ใช่แผนงานหรือเป็นแผนงานแล้วไม่ทราบ
ครับ ครับครับ
เราไม่ทราบจริงๆได้รับความบอกเล่าและดิฉันก็ย้ำในรายการว่าจริงเท็จไม่รู้นะ
อืม อืม
ได้รับการบอกเล่ามาอย่างนี้นะนะคะ
คุณหญิงถ้าอย่างนั้นคุณหญิง
นั้นถ้าจะ
อืม
ร้อนตัวออกมาแก้ไขเนี่ยออกมา
อืม
อธิบายเนี่ยก็
อืม
ควรที่จะอธิบายเรื่องข้อเท็จจริงมากกว่าเพราะดิฉันก็ย้ำย้ำแล้วว่าดิฉันไม่ทราบว่า
อืม
เท็จจริงอย่างไรนะแต่จะมาบอกว่าเป็นการกล่าวเท็จเลอะเทอะต้องกลับไปดูพฤติกรรมตัวเองก่อน
อืม อืม อ่าก็หมายถึงที่ผ่านมาบอกจะไม่ทำก็ทำไอ้ที่บอกว่าจะทำก็ไม่ทำประมาณนั้นใช่ไหม
ค่ะ
อืมไอ้คุณหญิงก็น่าจะ อ่าถ้าอย่างนั้นคุณหญิงก็เรียกร้องเสียเขาอ่าถ้าไม่จริงก็ยืนยันออกมาว่าจะไม่มีทางทำ
ก็เนี่ยเรียกร้องผ่านรายการคุณสรยุทธไงบอกว่าที่พูดเมื่อกี้เนี่ยไงคะ
อืม เออ
ค่ะ
ก็คือถ้าเป็นเท็จไม่จริงเลอะเทอะก็ให้ยืนยันออกมาว่าจะไม่มีทางทำเป็นอันขาด
ไม่ใช่ไป ใช่ใช่
หรือใครจะทำก็จะคัดค้านอะไรประมาณอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะคือถ้าจริงไอ้ถ้าเท็จก็มายืนยันซะถ้าเท็จเท็จหรือว่าเลอะเทอะเนี่ย
อืม อืม
เอามาชัดๆเลย
อืม
ยืนยันเลยเป็นสัญญาประชาคมเลย
อืม อืม เอ๊ะ
นะคะว่าไม่ทำ
ไอ้วิไอ้ไอ้การยกเลิกปาร์ตี้ลิสต์คุณอ่าอ่าก็พอเข้าใจกันแหละแต่ว่าให้คุณหญิงอธิบายอีกทีหนึ่งว่าฐานคิดถ้าเกิดมีนะ ไอ้การยกเลิกปาร์ตี้ลิสต์ให้เหลือแต่เขตห้าร้อยคน อ่ามีคุณทักษิณหรือบ้านใหญ่เข้าหาใครก็แล้วแต่เนี่ยมันเกิดผลยังไงในมุมที่คุณหญิงคิดเนี่ย
คือในการที่ สนทนาในรายการวันนั้นนะคะ
อืม
เขาให้วิเคราะห์เรื่องของการที่ นายกทักษิณเดินสายไปพบบ้านใหญ่
อืม
ก็บอกว่ายุทธศาสตร์เนี่ยก็
อืม
ถ้าจากการเดินไปพบบ้านใหญ่แบบนี้
ครับ
นายกทักษิณน่าจะเลือกยุทธศาสตร์ในการที่จะเจาะเป็นสสพื้นที่มากกว่าละ
อืม อืม
นะคะเพราะสสพื้นที่หนึ่ง
อืม
ไม่ได้พูดในรายการแต่ เหตุผลข้างหลังก็คือว่า หนึ่งสสพื้นที่มีจำนวนมากกว่าณรัฐธรรมนูญนี้นะคะ
อืมคือสี่ร้อย
สสพื้นที่มีจำนวนมากกว่า
อืม
นะคะทำไมคะเขตมีมากกว่านะ
อืม
ปาร์ตี้ลิสต์น้อยอันที่สองสสพื้นที่เนี่ยมีปัจจัยในเรื่องของกระแส
อืม อืม
น้อยกว่ากระสุน
อืม
นะคะ
อืม
ซึ่งมันก็ทำให้คนที่แข็งแรงในเรื่องนี้หรือการใกล้ชิดประชาชนมากกว่า
ครับ
นะโดยที่กระแสอาจจะไม่ไม่ต้องดีแต่ว่ามีความใกล้ชิด
อืม
มีอะไรต่ออะไรปัจจัยเกื้อหนุนมากกว่าเนี่ย
อืม
เอ่อได้เปรียบนะคะ
อืมอืม
เอ่อก็ คือการในรายการเนี่ยการเป็นการพูดวิเคราะห์กันมาเรื่อยๆดิฉันก็เลยเล่าเรื่องที่เขาบอกว่าแล้วจะมีอะไรจัดการนี่ก็เลยเล่าเรื่องนี้ไป
อืม อืมอืม
นะคะ
ไม่ที่ผมที่ผมที่ที่ผมจะถามคุณหญิงก็คือ
นะเล่าเรื่องที่ได้ยินมา
อ่าเขาจะบอกเท็จอะไรก็ตามทีสมมุติว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ย เพื่อไทยจะชนะก้าวไกลไหม
ค่ะ สมมุติว่าเป็นแบบไหนอะเป็นบ้านใหญ่ไปหาบ้านใหญ่เหรอคะ
ไม่สมมุติว่ามีแต่บัญชีอ่าบัญชีรายชื่อยกเลิกเหลือแต่เขตห้าร้อยคนเพื่อไทยจะชนะไหม
มันก็ ต้องบอกว่าอย่าง ยกการเลือกตั้งครั้งนี้แล้วกันเขตเขาได้เท่ากันเป๊ะเลยนะคะ
อืม อืม
ก้าวไกลชนะเพื่อไทยตรงปาร์ตี้ลิสต์
อืม อืมอืม
อืม แล้วก็ถ้าครั้งหน้าเขามีเวลาทำงานเพิ่มขึ้น
อืม
เขตเขาจะได้เพิ่มขึ้นเขตก้าวไกลเขาจะได้เพิ่มขึ้นอาจจะมีโอกาสได้เพิ่มขึ้นถูกไหมคะ
อืม อืมอืมอืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าดูจากยุทธศาสตร์ที่ท่านนายกทักษิณไปเดินหาบ้านใหญ่ที่สื่อวิเคราะห์กันนะไม่ใช่ดิฉันวิเคราะห์นะ
อืม ครับ
ว่าไปหาบ้านใหญ่หมดเลยเนี่ย
อืม
นะคะเอ่อมันก็พอมองยุทธศาสตร์ได้ว่าจะเจาะเรื่องของเขตมากขึ้น
ครับ
นะคะอย่างชัดเจนแล้วก็มันอาจจะ
อืม
ย้อนไปใช้เหมือนตอนที่พรรคไทยรักไทยประสบความสำเร็จ
อืม
สามร้อยกว่าเสียงนะคะ
อืม
ก็คือการรวม ทุกฝ่ายเข้ามาอยู่ด้วยกัน
อืม
แต่การรวม ในครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะมีเทคนิคใหม่เพิ่มมากขึ้นก็คือนอกจากรวมเข้ามาอยู่ในพรรคเดียวกันเลย
อืม
กับไม่ต้องรวมมาหรอกแต่เราเป็นพันธมิตรกันเราจะกลับมาเป็นรัฐบาลด้วยกันโดยการ
อืม
สับหลีกพื้นที่กัน
อืม
อ่าสับหลีกพื้นที่กันก็จะทำให้ไม่ต้องแข่งกันเองไม่ต้องสอบตกไม่ต้องให้มีคนอื่นสอดแทรก
อืม
ก็จะทำให้ในกลุ่มของรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะได้สสสพื้นที่เต็มๆไป
อืม
แล้วถ้าเกิดเป็นสิ่งที่ดีดิฉันแล้วก็คณะได้ยินเนี่ยเรื่อง
อืม
ของเอ่อจะตัดลดปาร์ตี้ลิสต์หรือจะยกเลิกเลยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม อืม
เกิดมันเป็นจริงอย่างที่คุณสรยุทธพูดว่าให้สมมุติเนี่ยนะคะ
อืม
ก็ ก็ทำให้ ก้าวไกลมีความเสี่ยงที่จะ
อืม
ที่จะอาจจะคะแนนน้อยกว่า
อืม
นะคะ
อืมอืม เอ่อเพราะฉะนั้น อันนี้เป็นการวิเคราะห์ถ้ามันเกิดขึ้นนะแต่คุณหญิงยืนยันก็ฟังมาแล้วไม่ใช่คนเดียวพูดด้วยพูดหลายคนถูกไหมฮะ
อ่า เอ่อดิฉันยืนยันว่าหนึ่งได้ฟังมาคนฟังคนรับฟังด้วยกันมีหลายคนนะ
อืมอืม
นะคะ
อ่า
แล้วก็เอ่อ เราก็บอกในรายการชัดเจน
อืม
ว่าจริงเท็จไม่รู้จริงๆ
อืมอืม
ฟังมาเฉยๆนะคะดังนั้นถ้าจะเป็นเรื่องเท็จหรือจะบอกว่าเป็นเรื่องเลอะเทอะ
อ่า อืม
นะคะ
อืม
หนึ่งคุณไปถามกันในพรรคอันที่สองออกมายืนยันเป็นสัญญาประชาคม
อืม
ว่า ไม่ จะไม่ดำเนินการในสิ่งเหล่านี้ที่จะไปแก้รัฐธรรมนูญเพื่อให้ได้เปรียบในการเลือกตั้ง
อืม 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 ครับ ครับ
ควรจะอย่างนั้นมากกว่าเพราะดิฉันก็ไม่ได้กล่าวหาพรรคเพื่อไทยเลย
ครับ อืม อืม
ก็เล่ามาให้ฟังแล้วย้ำแล้วย้ำอีกด้วยว่าไม่รู้จริงหรือเท็จนะ
อืม อ่า
เป็นคำบอกเล่าเขาเล่ามาไปเปิดดูอ่า
อืม
เอ่อ digital footprint ได้
ได้ อ่าผมผมฟังอยู่ที่คุยกับคุณออฟใช่ไหม
<laughs> ใช่
อ่าเออเพราะฉะนั้นก็ยืนยันว่าไม่ได้เลอะเทอะนะ
อ่าหนึ่งไม่เท็จสองไม่เลอะเทอะแต่เพื่อไทยจะจะเท็จหรือจะเลอะเทอะหรือเปล่าเนี่ย
ครับ เออให้พิสูจน์มา
ค่ะพิสูจน์กันมาแล้วกัน
อ่ะ อ่ะ